สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube ลิ้งค์ดูบอลครับ ช่องที่สามารถติดตามบอลสด ทุกคู่ทุกลีกที่น่าสนใจครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดผลบอลและโปรแกรมบอลที่น่าสนใจ วันนี้วันศุกร์ที่ 29 กันยายนครับ จะมีคู่ไหนน่าสนใจ ก่อนอื่นเลยเรามาดูผลบอลของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ ผลฟุตบอลของเมื่อวานครับ ลีกกัลโช่ เซเรียอา อิตาลีครับ คู่แรกครับโฟรซิโนเน่เสมอกับทางด้านฟิออเรนติน่า1-1ครับ คู่ที่ 2 ครับมอนซาเสมอกับทางด้านโบโลญญา0-0ครับ และคู่ที่ 3 ครับเจนัวชนะ AS โรม่า4-1ครับ ลีกาลาลีกาสเปน คู่แรกครับกรานาดาเสมอกับทางด้านเรอัลเติร์ด1-1ครับ คู่ที่ 2 เซลตาบีโกเสมอกับทางด้านอาลาเบส1-1ครับ และคู่ที่ 3 โอซาซูน่าแพ้ให้กับแอตมาดริด0-2ครับ สำหรับใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์บอลคู่ต่อคู่สามารถกดตัว i มุมขวาบนเพื่อรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบอลคร่าวๆสำหรับผลบอลที่น่าสนใจของเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ศึกแรกของวันนี้ครับลีกบุนเดสลีกาเยอรมันฮอฟเฟนไฮพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ศึกต่อมาครับลีกาลาลีกาสเปนบาร์เซโลนาพบกับเซบียา ศึกต่อมาลีกเอิงฝรั่งเศสสตาบูพบกับลอง ศึกต่อมาครับลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับเชฟฟินเวนเดย์พบกับซันเดอร์แลนด์ ศึกสุดท้ายของวันนี้ครับลีกโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกเบนฟิก้าพบกับปอร์โต ส่วนทางด้านใครที่อยากดูบอลสดนะครับ สามารถติดตามได้ที่ลิ้งค์ดูบอลได้เลยครับ เราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ทุกลีกให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ใครอยากดูเต็มๆ สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.linkdoball.com หรือ @line @linkdoll สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ